สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือว่าชาวลัคนามิถุนก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่ The Emperor นะ ชาวราศีมิถุนคุณมีโอกาสความโชคดีและเรื่องของตำแหน่งงานต่างๆเข้ามาด้วย ใครที่หวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงหน้าที่ หางานใหม่ เปลี่ยนแปลงงานใหม่นะคะ เดือนนี้นะคะ work ให้เต็มที่ สมัครให้เต็มที่ พยายามให้เต็มที่ คุณจะมีโอกาสได้งานนะคะสำเร็จสมความคาดหมายเนี่ยสูงมากๆ บางคนจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ หรือได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ มันมีเรื่องของต่างชาติต่างประเทศเข้ามาสัมพันธ์กับตัวของคุณนะคะ หรือว่าช่วงนี้อยู่ๆนะคะ คุณอาจจะมีคนมาคุยด้วย หรือว่ามีคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องมาสัมพันธ์กับคุณซะเยอะนะคะ ช่วงนี้เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องหรือว่าเรื่องของตัวคุณเรื่องทั่วๆไปค่อนข้างมั่นคงนะคะ แต่ว่าก็จะมีความเครียดเข้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ ระวังปวดหลัง เนาะหรือว่าปวดหัวความดันอะไรพวกนี้โรคเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดเนี่ยก็จะจู่โจมบ่อยๆนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Ace of Wands นะคะ การเงินชาวราศีมิถุนจะมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆด้านการเงินเข้ามานะคะ อาชีพใหม่เส้นทางใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นจ็อบที่สองจ็อบที่สามนะคะ ที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะยังได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ แต่อนาคตเนี่ยงานนี้จะเพิ่มในเรื่องของรายได้ผลตอบแทนอะไรต่างๆนะ มันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชานะคะ คุณได้ไพ่แปดถ้วย ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยเป็นที่นะ เดินทางบ่อยอะไรบ่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ เช่นแบบจังหวัดใกล้เคียง หรือว่าคุณไปทำงานคุณก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดโต๊ะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องไปเจอลูกค้า เดี๋ยวก็ต้องไปเจอคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆนะคะ หรืออีกกรณีนึงนะคะ คุณน่าจะมีคนไกลหรือว่าคนที่เคยสนิทกันนะคะ หรือเคยรู้จักกันนะคะ ที่ห่างหายกันไปแล้วเนี่ย มีการติดต่อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ ชาวราศีมิถุน เอ่อ เรื่องภายในบ้านจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยเข้ามาช่วยคุณดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภายในบ้านอาจจะเป็นแม่ย่าป้ายายพี่สาวเรานะคะเนี่ยเข้ามาเรื่องของการดูแลกิจการต่างๆภายในบ้านนะคะ แม่คุณแม่คุณแม่คุณย่าคุณยายนะคะกำลังงอนๆอะไรเราบางอย่างอยู่นะคะ ถ้าไม่ค่อยได้กลับบ้านหรือไม่ค่อยได้เจอหน้ากันได้คุยกัน ก็ลองคุยกันหรือว่าให้เวลาท่านให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ บางคนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ เช่นข่าวงานแต่งงานหรือว่าข่าวการมีหลานให้คุณอุ้มนะคะ อาจจะได้ได้ยินข่าวว่าอ่ะช่วงนี้พี่คนนั้นลูกพี่ลูกน้องคนนี้กำลังท้องแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนจะมีเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ แล้วก็ แต่เป็นการลงทุนชนิดที่มีมีผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ คอยช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ คุณจะไม่ได้ทำคนเดียว คุณจะไม่ได้คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นมาคนเดียวอะนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพปุตตะคุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ลูกน้องเก่าบริวารเก่ารุ่นน้องนะคะ คนหน้าเดิมๆที่ห่างหายกันไป เน้นๆที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ น้อยปีน้อยเดือนก็ได้เนี่ยจะมีโอกาสหวนกลับคืนมาได้เจอเจอกันนะคะ แล้วคุณก็จะมี activity ใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนที่อายุน้อยๆนะคะ อาจจะมีการรับลูกน้องใหม่มาเพิ่มมาช่วยงานกันก็ได้นะคะ บางคนจะมีเด็กมาชอบนะเนี่ยมีเด็กมาชอบนะชาวราศีมิถุนนะคะ บางคนนะไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่ในภพอริแบบนี้ชาวราศีมิถุนบางทีคุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้การตัดสินใจของคุณนะคะ มันไม่ค่อยแน่นอนกลับไปกลับมาอยู่ได้บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคคุณอยู่นะคะ อีกเรื่องก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความลับข้อมูลลับ ข้อมูลที่คุณได้รับมาไม่ครบถ้วนเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสที่คุณที่คุณอาจจะติดอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วพอคุณตัดสินแล้วมันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้แล้วนะ หรือว่าบางทีก็ตัดสินใจแล้วผิดทิศผิดทาง เพราะว่าคุณอาจจะหลงลืมข้อมูลนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้รับต้องได้รู้จริงๆเนี่ยคุณไม่ได้มันนะคะ ดังนั้นเรื่องของการงานก่อนการตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรใดๆอาจารย์มองว่า คุณพยายามหาข้อมูลให้ลบให้ครบรอบด้านก่อนนะคะ อืม ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของ ความรักนะคะภพปัตตนินะคุณได้ไพ่แปดเหรียญนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเดือนนี้อาจารย์มองว่าความรักไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่อาจจะมีเด็กๆมาชอบก็จริงนะคะแต่ดูว่าคุณน่าจะสนใจเกี่ยวเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองซะมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วก็คล้ายๆกันนะคะจะมีการเออเหมือนช่วงนี้จะค่อนข้างขยันเก็บเงินเก็บทองนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงนะคะ คือคุณกับเขาเคยเป็นแบบไหนมาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เดือนกันยายนก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ต่อไปนะคะ บางคู่นะคะแฟนจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่นะคะเหมือนเอาแต่แบบก้มหน้างกๆทำงานหาเงินอย่างเดียวนะคะคุณก็บางทีก็จะเหงาเหงาเพราะว่าเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะก็ดูเหมือนยังไม่ค่อยแตกต่างเผลอๆตอนนี้คุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับคนที่เขา ชอบสะสมอะ <laughs> นักสะสมกิ๊กนะคะถ้าไปดูในไอจง ไอ จี อะไรเงี้ยคุณก็อาจจะแบบโอ้โห friend list นี่อย่างกับแบบโรงเรียนสตรีอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็ดูเหมือนเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใครนะคะถ้าเขายังคุยคุยอยู่ทั้งคุยกับคุณด้วยคุยกับคนอื่นด้วยเดือนกันยายนนี้ก็ยังสถานการณ์ก็ยังเดิมๆนะคะวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่สี่ถ้วยชาวราศีมิถุนระวังแพ้น้ำแพ้ยานะคะแล้วก็ ใครที่จำเป็นจะต้องกินยาเพื่อรักษาโรคอะไรอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเบื่อการกินยานะคะเผลอๆมีการแบบลดยาเองว่าไม่กินอ่ะเดือนนี้เอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณเบื่อกินแล้วก็ไม่หายกินแล้วอาการก็ไม่ได้ดูดีขึ้นสักเท่าไหร่ นะคะคุณอาจจะเบื่อเบื่อตรงนี้ด้วยเหมือนกันบางคนจะมีอาการอาการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บๆบริเวณเอวหลังหรือว่าหรือว่าบริเวณทวารด้านล่างนะคะไม่ไม่ทวารใดทวารหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะคุณได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ สุขภาพผู้ใหญ่ที่ต้องระวังหน่อยจะเป็นในเรื่องของกระดูกเรื่องของหลังเรื่องของขานะคะท่านอาจจะบ่นปวดหลังปวดเอวปวดขาแบบนี้ได้นะ ส่วนเรื่องของลูกน้องขออภัยค่ะเรื่องของเจ้านายนะคะเจ้านายคุณช่วงนี้งานเยอะนะคะงานเยอะๆมากๆนะคะหรือไม่อีกทีนึงเขาจะเอาไอ้งานเยอะๆที่เขาหอบมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมาโยนใส่คุณคนเดียวเลยทีนี้พองานมันมาสุมอยู่ที่คุณคนเดียวเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าคุณเป็นจุคุณเป็นลูกน้องหรือว่าคุณเป็นเจ้านายกันแน่นะคะงานเยอะกว่าเจ้านายไปอีกเผลอๆความรับผิดชอบมากกว่าด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะการงานอย่างที่บอกไปคุณมีโชคเรื่องการงานการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือว่าเรื่องของรายได้รายได้เสริมอะไรต่างๆหรือว่ารายได้ที่มันมาจากงานหลักงานประจำนะคะช่วงนี้คุณรายได้เยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสเรื่องของโชคที่มาจากเรื่องของการงานเนี่ยมาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันมาแบบทีละเยอะๆด้วยนะคะคว้าให้ทันก็แล้วกันนะคะแล้วก็ถ้ามีบริษัทใหม่หรือว่ามีเรื่องของการ offer ตำแหน่งใหม่มาไม่ว่าจากที่ไหนนะคะไพ่แบบนี้นะคะมันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเร็วนะคะเขาอาจจะแบบมาวันนี้ติดต่อคุณเขาอาจจะรอขอคำตอบเลยว่าตกลงจะเอาไม่เอาย้ายไม่ย้ายพรุ่งนี้ขอคำตอบนะแบบนี้นะคะ มันเป็นจังหวะที่ที่ค่อนข้างรวดเร็วคุณก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรต่างๆให้รวดเร็วตามจังหวะนี้ไปด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ The Tower นะชาวราศีมิถุน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากนะคะอย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากอย่าเพิ่งไปซื้อเลขมากแต่ถ้ามันอดไม่ได้แล้วมันอยากซื้อจริงๆนะคะ ให้เน้นเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขที่ไม่ค่อยดีเลขอุบัติเหตุนะคะเช่นสมมติว่าช่วงไหนที่กำลังจะเลขกำลังจะออกแล้วนะคะแล้วคุณจำเป็นต้องซื้อละนะคะถ้าคุณได้ข่าวอะไรก็ตามทีที่มันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนักอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆอะคุณจ้องจ้องตัวเลขพวกนั้นอะแล้วซื้อตามอะโอเคอันนี้มีโอกาสที่คุณจะ มีโชคได้นะคะแต่ว่าถามว่าได้เยอะไหมอาจารย์มองว่าเผลอๆได้มาแล้วก็มีรายจ่ายออกทันทีอะนะแล้วอาจจะไม่ได้เยอะด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ห้าเหรียญนะคะชาวราศีมิถุนสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะคือเรื่องของเงินทองนะคะคุณมีโอกาสเรื่องของช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาก็จริงนะคะแต่ว่าไพ่เงินเงินทองเนี่ยมันเป็นไพ่ห้าเหรียญเนี่ยได้มาน้อยแต่อาจจะมีรายจ่ายเยอะแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเข้ามาได้นะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรกับสิ่งที่คุณไม่รู้ นะคะมีโอกาสขาดทุนสูงนะคะหรือว่าถ้าให้ใครยืมเงินไปใครเอาเงินไปนะคะคิดซะว่าอ้อยเข้าปากช้างเพราะว่ามีสิทธิ์เสียแล้วไม่มีโอกาสได้คืนนะคะดังนั้น save save ตัวเองเอาไว้หน่อยสำหรับเรื่องของการเงินนะคะอย่าผลีผลามนะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็ว่ากันนะคะอาจารย์อยากฟังความคิดเห็นบ้างนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย